วันนี้นะผมจะพามากินอาหารญี่ปุ่นเมนูต่อจานราคาไม่ถึงเจ็ดบาทไม่ถึงเจ็ดบาทมีให้มากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมนูเห็นปะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไม่อั้นเลยโอ้โห อืมอืมอันนี้เป็นปลาไหลนะฮะมีสาหร่ายมาให้ด้วยไปฮะ อืมอืม อืมน้ำจิ้ม ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะระดับเต็มเขาคัดมาอย่างดีอยู่แล้วฮะ ม้วนขึ้นมาอย่างนี้ นี่ พูดอร่อยแล้วดูเนื้อวากิวเขา คือมีความเป็นชีสลาวา โคตรนัว อืม รู้สึกได้ของคุณนิ่มด้านในเลย กรอบอร่อยจิ้มกับซุปเผ็ดทัฟเฟิล เฮ้ยอร่อยมากไอ้นั่นเกินคุ้มเลย <laughs> ลบไปแล้วน่าจะโดนป้ายหน้าร้านห้ามอยู่แปะป้ายหน้าร้านอะ วันนี้นะผมจะพามากินอาหารญี่ปุ่นเมนูต่อจานราคาไม่ถึงเจ็ดบาทไม่ถึงเจ็ดบาท
อะไรนะฮะเจ็ดบาทอันนี้ไปซื้อคุณไปซื้อซูชิตามตลาดนัดมากินใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าขึ้นห้างเพราะตอนนี้ครับเซนเขามีบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นฮะราคาเริ่มตั้งแต่ห้าเก้าเก้าบวกเจ็ดเก้าเก้าบวกแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าบวกและระดับช่องเรานะป้องแน่นอนเราต้องกินเป็นตัวแกนพรีเมียมบุฟเฟ่ของทางเซนอยู่แล้วอันนี้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าบวกมีให้มากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมนูเห็นปะไม่ถึงเจ็ดบาทยัง
ครับผม ไม่ถึงแล้ว
เออแต่เราไม่ต้องกินทั้งหมดทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมนูก็ได้เราแค่ชอบอันไหนเราสั่งซ้ำอันนั้น
ระดับช่องเรานะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมนูอย่างนี้นะฮะเราจะไปกินให้ดูเลยว่าเราสรุปแล้วเรากินจานละกี่บาทนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันฮะ
ไปครับลุย ได้มาแล้วนะครับเมนูของเราผมต้องบอกเลยว่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าอลังการมากคือผมเลือกสั่งไม่ถูกแล้วดูโป้คือต้องนั่งแยกโต๊ะกันแล้วอะฮะ อันนี้คือโต๊ะเดียวสองโต๊ะนะไม่พอแล้วสำหรับผมคนเดียวคือตอนแรกเขามีเมนูอยู่เยอะอยู่แล้วตอนนี้เขาเพิ่มอีกสี่สิบเก้าเมนูแต่ละเมนูจะเป็นแบบพวกเกี่ยวเนื้อเกี่ยวทัฟเฟิลอะไรพวกนี้ที่เพิ่มเข้ามานะอย่างเช่นอันนี้ฮะ
มะเขือม่วงซอสทัฟเฟิล
ข้างบนจะเป็นปลาโอ อืมอืมอร่อยคือเป็นมะเขือเผาเมนูนี้แนะนำ นี่ฮะต่อไปเป็นโซบะเย็นนะฮะคู่กับเทมปุระด้วยนะ วาซาบิลงลงให้หมดนะฮะเพื่อความเข้มข้น แล้วเขาจะมีไข่นกกระทามาให้นี่อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไม่อั้นเลยโอ้โห คือเป็นเมนูที่ผมเข้ามาในเซนปกติผมก็สั่งกินอยู่แล้วอะ โป้ง บะหมี่เย็นดี คือต้องบอกเลยว่าคุณภาพเขาอะเหมือนตอนที่เป็น à la carte เลยนะ
อ้าวแล้วที่มึงบอกว่าเมนูละเจ็ดบาทนี่คือยังไงวะ
เมนูละเจ็ดบาทนะพี่ ก็พันหนึ่งเก้าเก้า
เออ
เราก็กินกี่เมนูเราก็หารไปไงพี่ ว่าจะเหลือเจ็ดบาทเปล่า
อ๋อเอ้ย หลายคนบอกพันหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยเขาบอกแพงแต่พอลองมาหาจริงๆแล้วอะกับคุณภาพอาหารขนาดเนี้ย
อืม อืม
เจ็ดบาทนี่คือถูกมากเลยนะ
ให้เจ็ดบาทถือไม่แพงเลย
แล้วแหละร้อยเจ็ดสิบเก้าเมนูเหรอและเมนูใหม่อีกสี่สิบเก้าเมนู
อืม อันนี้ก็เป็นเมนูใหม่เขานะครับ ทีโอบอมมากินะครับ นี่เห็นปะ top ทัฟเฟิลด้วยนะฮะ อื้อหือ เฮ้ยอร่อย อืมแซลมอนดิบทูน่าดิบ นี่แหละต่อไปเป็นซูชิเขาเนี่ย ผมบอกเลยนะ หน้าตาเหมือน à la carte แต่ดูดีมาก อันนี้อะไรไม่รู้นะ น่ากินมาก ลองไม่จิ้มแต่อันนี้
เหมือนมันปูอ่ะ
อืมซูชิมันปู
สลัดดอง
อืม อืม ดีมาก อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งชีสนะฮะ แล้วข้าวที่นี่นะ คือแบบพอดีคำมาก อันนี้เป็นปลาไหลนะฮะ มีสาหร่ายมาให้ด้วย ไปฮะ อื้อหือ อันนี้เป็นเหมือนชุบแป้งทอดนะฮะ เดี๋ยวลองดู อะไรไม่รู้ ตรงข้าวเหมือนเคยไปทอดมาก่อน มีความกรอบนอกนุ่มใน คือเขามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมนูนะ มีทั้งเมนูเก่าและเมนูใหม่ ใครอยากดูว่าโป้งมีอะไรบ้างก็ไปดูของโป้งนะ เพราะว่าปั้นกับโป้งสั่งกันเอง สั่งไม่เหมือนกัน ต่อไปเป็นวากิวซูชินะฮะ อืมอืม เป่าย่างใบโอบะ คารามินี่ฮะ เนื้อย่างใบโอบะ เออ ไม่รอ ต่อไปเป็นซาซิมิรวมนะฮะ นี่มีครบเลยทูน่า โอโทโร่โหชิ้นยังหนา อื้อหือ อื้อหือหนมเจิมแซลมอนแซลมอน ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะ ระดับเต็มเขาคัดมาอย่างดีอยู่แล้วฮะ คือแค่เซตซาซิมิอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าก็คุ้มแล้วนะผมว่า หอยปีกนกปะ
เออใช่
อื้อหือ เนื้อย่างใบโอบะนะครับ หมุนขึ้นมาอย่างงี้ นี่ พูดอร่อย พูดดีเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวไฮไลท์นะครับ อันนี้เป็นโซบะวากิวทัฟเฟิลนะครับ เห็นทัฟเฟิลไหมนี่ โหนซุปเปอร์หอมทัฟเฟิลเลย ไปฮะ แล้วดูเนื้อวากิวเขา จานนี้ผมว่าถ้ามาสั่ง à la carte นะ อย่างต่ำต้องมีสองแบงค์แดง เมนูนี้แนะนำนะเส้นโซบะก็คือดีตัวเนื้อก็อร่อยน้ำซุปก็หอมคือถ้าไม่ได้ต้องไปต่อผมจะซดน้ำซุปให้หมดเลยนะแต่อันนี้เดี๋ยวเราไปต่ออีกหลายเมนูอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูใหม่เขานะมากิโรชีสนะ คือมีความเป็นชีสลาวา โคตรนัว คือเมนูใหม่เขาเหลืออีกเพียบเลยนะเพราะมันมีตั้งสี่สิบเก้าเมนูแต่เมนูเก่าก็ยังไม่ตกกระป๋องนะนี่ฮะข้าวหน้าปลาไหลอยู่ในเซ็ตบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะฮะ อือหือเรียกว่าไม่มีเศษก้างเลยนะเนียนกิ๊บ อืม คือชิ้นหนาๆเราให้มาสี่ชิ้น อันนี้ข้าวหน้าแซลมอนย่างนะแซลมอนคือย่างมันน่ากินมาก กรอบหอมกระเทียมพริกไทยแล้วตัวตรงกลางยังนุ่มอยู่ เส้นแซลมอนย่างก็แนะนำอร่อย อันนี้อะไรไม่รู้นะครับข้างนอกเหมือนเป็นข้าวโพดนะเดี๋ยวผมลองกินเดี๋ยวบอก ข้าวโพดคือแป้งทอดเออข้างในเป็นชีส
แล้วเขามีว่าผงวาซาบิ
ผมกินไปกี่เมนูเพื่อนๆช่วยนับกันนะครับอันนี้เป็นโรปูนิ่มนะฮะนี่ รู้สึกได้ของปูนิ่มด้านในเลย กรอบอร่อย กินเหมือนเททิ้งอะจริงไหมเนี่ย โป้ผมกินไปยี่สิบเมนูแล้ว อันนี้เป็นฮามาจิแร่บางนะครับวิธีการกินของเขานะฮะนี่ เขามีไชเท้ามาให้ต้องผสมกับน้ำน้ำจิ้มของเขา เอา เฮ้ยอร่อยจริงจะมีความเปรี้ยวๆแล้วก็หอมหัวไชเท้า ซึ่งผมชอบมันเมนูนี้ มันดีตรงไชเท้าดองเนี่ยใช่ครับ ไชเท้าขูดที่เอาไปผสมอ่ะ อันนี้คือสองเมนูที่ผมกินบ่อยมากแต่ว่ามาทั้งที่ก็ต้องสั่งมาลองพิสูจน์ให้ดูว่าแซลมอนดองของที่นี่เป็นยังไงนะฮะ อร่อยที่น้ำดองเขาแล้วก็หอมงาขาวด้วย กุ้งก็ไซส์ประมาณนี้ไซส์กำลังดี อืม โอเค สั่งมากินให้ดูว่ามันเป็นยังไงก็คือเค็มๆหอมๆงาขาว อันนี้น่าจะกดเบิ้ลมานะฮะ นี่ฮะเป็นปลาไหลนะฮะ ดูโป้งนะ โป้งในอันนี้ต่อปะเนี่ยจะไปต่อปะเนี่ย อ๋อแต่รออยู่ นี่ครับอันนี้เป็นยากิโตบะหมูคุโรบุตะนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือหมูนะฮะนี่ มันคือรสชาติของเรียวยากิโซบะเลย อันนี้เป็นซูชิเนื้อ top ด้วยไข่กุ้งนะฮะ มายำแซลมอนนะฮะ อื้อหือเฮ้ยดีแซ่บเลย เหมือนว่าอาหารจะออกไม่ทันตอนนี้ อืม อันนี้เป็นทูน่าสลัดนะฮะ หลังจากการกระทำของโป้งนะฮะ นี่นะฮะ ดูมันนั่งทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ มันทำให้อาหารของผมออกไม่ทันเว้ย แต่ไม่เป็นไรผมก็สั่งซูชิสั่งมากินเรื่อยๆแล้ว อ่ะดูซูชิแซลมอนที่นี่นะโอ้นี่คือเกรดเหมือนกับตอนที่เราเดินเข้ามาสั่งในร้านเซนปกติเลยนะอุ้ย หวานคือนุ่มมาก อันนี้เป็นแซลมอน burn ตะบะดองดูน่ากิน เมนูสุดท้ายนะขอปิดท้ายด้วยอันนี้ฮะเมนูยอดฮิตนะฮะซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับ นี่ก่อนจะไปเข้าของหวานของเรากันให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าคุ้มไหมนะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะฮะกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมนูนี่นะครับเป็นขนมปังทาเนยแล้วก็ปิ้งมาแล้วนะฮะ จิ้มกับซุปเห็ดทัฟเฟิล เฮ้ยอร่อยมาก ความทัฟเฟิลของเขาเนี่ยดูดิ โคตรดีเลยขนมปังมีความกรอบนอกนุ่มในเค็มๆมันๆ ต่อมาเรามาดูที่ขนมหวานเขาดีกว่าฮะเริ่มที่บราวนี่ก่อนเลยบราวนี่บราวนี่คืออร่อยเลย มีความแบบ dark chocolate อะ เขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่เขาเลยเยลลี่บ๊วย อืม คือความ fresh อะ แล้วก็แบบมีความเปรี้ยวๆหอมๆอะ ที่นี่ผมไม่ผ่านเลยดีมาก อืม พานาคอตต้านะฮะ เป็นเหมือนไอติมพานาคอตต้าเนื้อตรงกลางมีความแบบเป็นเนื้อไอติมอ่ะ เป็นวานิลากับคล้ายๆเฉาก๊วยมั้ง อืม อืม ก็เพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับผมว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มมากเลยเพราะว่าเซนอ่ะเขาเคยเป็นร้านอาหาร à la carte มาก่อนซึ่งตอนนั้นก็เป็นแบบพรีเมียมอยู่แล้วอ่ะพอมาทำบุฟเฟ่เขาไม่ drop คุณภาพของวัตถุดิบเลยมีความเป็นมืออาชีพมากๆแล้วก็ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าบวกนะฮะมีมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมนูซึ่งความหลากหลายคือมีเยอะมากยังไม่รวมถึงเมนูใหม่ที่เขาเอาเข้ามาแบบพวกเนื้อพวกทัฟเฟิลพวกปลาอีกสี่สิบเก้าเมนูด้วยนะเพิ่มความหลากหลายในการกินบุฟเฟ่เข้าไปผมถือว่าคุ้มมากๆดูอย่างโป้งเป็นตัวอย่างไอ้นั่นเกินคุ้มเลย <laughs> ลุกไปแล้วน่าจะโดนป้ายหน้าร้านห้ามอยู่แปะป้ายหน้าร้านอะ ซึ่งเมนูที่ผมกับโป้งกินนะฮะบอกเลยว่าไม่เหมือนกันใครอยากดูโป้งกินก็ไปดูได้ที่ TikTok แต่รวมกันมาแล้วตกเมนูละไม่ถึงเจ็ดบาทแน่นอนฮะก็ฝากด้วยนะครับเซนบุฟเฟ่นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ